ใช่
แต่คนไม่เข้าใจมันมาด่าเราก็เรื่องของใครของมันกรรมของพวกเธอน่ะ ต้องศึกษาให้ไม่ดีที่พวกไม่ศึกษานี่
ครับ
ใช่ไหมมิได้บอกว่าเราไปด่าพระรูปนั้นพระรูปนี้เราพูดเพื่อส่วนรวมเพื่อรวมตัวกันเพื่อความสามัคคีที่หลักพระวินัยตัวเนี้ย
ครับ
ถ้าพระวินัยพระทุกรูปอยู่ในพระวินัยความสามัคคีเกิดปั๊บเลยไม่ต้องทะเลาะกัน
ครับ
นั่นแหละไม่ต้องมาบอกว่าโอ้กูอยากทำอะไรกูก็ทำเรื่องของมึงก็จะว่าอย่างนั้นโอ้มันก็จะว่าพวกเธอนั่นประมาทพระเจ้า ไม่คิดถึงพ่อเลยว่าเวลาถกเถียงกันนี่พ่อจะเสียใจไหม เห็นไหมล่ะ นั่นแหละไอ้ครูบาอาจารย์มาปั๊บเรามองดูแล้วว่าโอ้ มันจะทะเลาะกับแว้งกันเราก็หยุด เราจะเป็นพระโง่ดีกว่า นะเราโง่ตามวินัยนี่แหละท่านจะว่าท่านจะด่าก็เรื่องของท่านเราไม่ได้เกี่ยวท่านนั้น ใช่ไหมล่ะเพราะเราไม่ได้มีเจตนาออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
เจตนาเราพูดถึงเรื่องหลักธรรมวินัยก็เพื่อความสามัคคีแค่นั้นเอง
ครับ
มันก็ต้อง ดูเหตุการณ์ว่าสมควรไม่สมควรเราก็หยุดเราไม่ได้ไปสนใจเดี๋ยวเพราะเราไม่ใช่คุยเราเป็นผู้ดีพอจะ <laughs> ไปด่าคนนั้นด่าคนนี้ จะไปด่าทำไม แต่ติกันได้ตามพระวินัยท่านให้ติกันเรื่องศีลนี่
ครับ ครับ
พระต้องมีศีลอย่างนี้อย่างนี้ท่านให้ติกันนะลูกนะ นั่นแหละ แม้แต่ไอ้พระสารีบุตรนี่ ท่านนุ่งผ้าห่มผ้าไม่เป็นปริมณฑลก็คือนี่ผ้าสบงนี่ซ้อน เนี่ยเอาผ้า อาบน้ำฝนซ้อน
ครับ
แล้วมันก็ชายออกมานี่เพราะความรีบ สมณเณรที่เป็นลูกศิษย์พระสารีบุตร ก็ยัง ติ ครูบาอาจารย์ว่า ท่านพระสารีบุตร ท่านห่มผ้าไม่เป็นปริมณฑล สารีบุตรมองดูอู้เข้าใจนะนี่เข้าใจนะท่านก็ทำไป
ครับ
ท่านไม่มีทิฏฐินี่ ก็ต้องผิดนี่ก็ต้องยอมรับว่าตัวเองผิดสิ
ครับ
ทุกวันนี้มันไม่ยอมรับสิ มึงไม่ใหญ่เท่ากูหรอก กูนี่ใหญ่กว่ามึงไม่ดังเท่ากูหรอกกูดังกว่าเข้าไปอย่างนั้นลูก
ครับ
เขาไม่ได้ไปเคารพพระพุทธเจ้าเลยที่พระวินัยตัวนั้น เมื่อถูก ไอ้หมู่คณะติเตียนเรื่องพระวินัยสมควรที่จะเข้าใจปั๊บพวกเข้ามาหาดูตัวเอง นั่น มันถึงจะจบนะลูกนะ อย่างนั้นเวลามีเรื่องราวที่มันไม่ดีหน่อยเราก็ได้แค่นั้น ก็แล้วแต่เรื่องกรรมใครกรรมมันแล้วก็ถอยกลับ ถอยกลับนี่อ้าวถอยกลับแบบไหนถอยกลับคือรวมที่พระวินัยตัวนี้ เราเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดเอาตอนนี้กรรมใครกรรมมันล่ะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะ อะไรล่ะที่บอกว่ารวมกลุ่มรวมหมู่ได้เจตนาเพื่อต้องการรวมหมู่ไงรวมหมู่เพื่อปกป้องศาสนาแค่นั้นไม่มีเจตนาอื่นนะ เพราะว่าหลวงปู่ไปเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์มาที่ไปฆราวาสโน่น
ครับ
ต้องเข้าใจด้วย
ครับ
มีแต่พระพวกนี้ตกนรกนั่นนะ หลวงปู่ก็ขอท่านพญายมมาบวชเนี่ย จะให้หลวงปู่ตายหลวงปู่ไม่สงทานหรอกแต่ขอบวชก่อนอยากตายคาผ้าเหลือง
อ๋อครับ
เข้าใจไหมน่ะตอนเป็นฆราวาสน่ะ เขาจะเอาหลวงปู่ไปลงนรก ขุมนรกแต่ละขุมนี่แต่ว่าขุมนั้นมีแต่พระเท่านั้นตกที่เยอะกับอุบาสกสิกาเรา นั่นผู้ที่พาไปบอกนี่ขุมนี้นะ มีแต่พระกับอุบาสกสิกาชาวพุทธเราตก เพราะเหตุใดเพราะพระทุศีลพระจับเงินจับทองพระกินข้าว ถ้าวันมากินข้าวแรง
อ๋อครับ
พระกินข้าวทุกเวลาคือช่วงบ่ายไปแล้ว ก็พากันกินข้าวอยู่ไง นั่นแหละ นี่เรียกว่าพระทุศีล
ครับ
พระกลุ่มนี้แล้วก็พระสมัยใหม่พระเล่นบ้องไฟพระเทศแหล่เทศเสียง นี่พวกพระจับเงินจับทองพระเทศแหล่เทศเสียงพวกนี้แหละพวกพระกินข้าวช่วงที่
อืม
ตะวันคล้อยบ่ายไปแล้วนั่นแหละ
ครับ
ที่กลางคืนบางทีกลางคืนก็กินสารพัดที่จะกินสารพัดที่จะทำ นั่นแหละ
อืม
พระที่ไม่ได้สนใจในเรื่องหลักคำสอนเลย พระพวกนี้นะพระมีโทรศัพท์แทรกหาผู้สาวจีบผู้สาวพวกนี้นะ
ครับ
จะไปตกนรกขุมนั้นอุบาสกกาที่สาธุด้วยกันไปกราบไหว้ก็ลงด้วยกัน
อ๋อ
เขาพูดให้ฟังมันก็เห็นอยู่นี่จะว่าไงอ่ะ
ครับ
จะให้หลวงปู่ทำชั่วเหมือนหมูหลวงปู่พูดถึงว่าหลวงปู่ตายซะ หลวงเข้าใจยังตอนนี้ ไม่ใช่ว่าธรรมะหลวงปู่เข้มข้นแต่การรู้การเห็นนั่นไม่ใช่ความจริงที่ไปฆราวาสแล้ว
ครับ
หลวงปู่ไม่คิดที่ทำชั่วเหมือนหมูอีกเนี่ยเวลาบวชมาเราก็คิดจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายก็เรื่องนี้แหละ ต้องเข้าใจด้วยนะไม่อยากจะออกมาอย่างนี้ออกมาคิดว่าจะไม่เจอพระดี
ครับ อืม
นั่นจนเจตนาว่าจะไปแสดงอาบัติกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่เมืองพระนิพพานโน่นเพราะคิดว่าพระในโลกมนุษย์ไม่บริสุทธิ์ ได้อย่างก็เสียอย่างในความรู้สึกตอนนั้น
ครับ
เข้าใจไหมลูกตอนนี้นะนั่นแหละมันก็เลยไม่เหมือนหมู่นะ อย่าให้หลวงปู่ไปละหลวงเหมือนหมู่แล้วจะไปเอาใจหมู่นี่หลวงปู่ว่ามันไม่ถูกอ่ะ เราโตทุกคนแล้วก็จะตายแล้วก็จะเข้าหลวงปู่60 กว่าแล้วมันก็สมควรแล้วนะ มันโตทุกคนแล้วก็สมควรที่จะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรไม่ควรใช่ไหมล่ะเรายิ่งไปพานี่ก็สมควรที่สุดนะลูกเข้าใจไหมตอนนี้นะไม่จำเป็นต้องไปสอนกันหรอกลูกนะเพราะโตกันทุกคนแล้ว
ครับ ครับ
นั่นน่ะก็มาบวชมาแล้วนี่ก็ต้องมันก็โตแล้วเนี่ยก็สมควรที่จะคิดได้แล้วนะ
ครับ
นั่นน่ะเวลาพวกเธอผิดนี่มีครูบาอาจารย์ท่านติเตียนเราก็ต้องยอมรับที่ นั่นท่านไม่ได้ติเตียนนอกธรรมนอกวินัย
ครับ
ท่านติเตียนตามธรรมตามวินัยถ้าพวกเธอยังหาเรื่องหาราวครูบาอาจารย์รูปนั้นอยู่นั่นแหละกรรมของพวกเธอ
ครับ
ถ้าท่านติเตียนนอกธรรมนอกวินัยก็เป็นเรื่องหนึ่ง
อืม
เห็นไหมล่ะ
ครับ
นั่นน่ะ ท่านผู้รู้ติเตียนเราด้วยธรรมด้วยวินัยหรือไม่ ด้วยศีลหรือไม่ พูดง่ายๆ
ครับ
ผู้รู้ติเตียนเราด้วยศีลได้หรือไม่ แล้วเราเองติเตียนตัวเองด้วยศีลได้หรือไม่มันก็มีหมดอยู่ในนั้นจะว่าไง
ครับ
คือท่านผู้รู้หมายถึงว่าท่านเป็นผู้ที่เคร่งครัดในหลักคำสอน ในพระวินัย ท่านเห็นพระรูปนั้น จับเงินจับทองท่านไม่สมควร ก็มีในพระสูตรที่มีพระอรหันต์ที่ห่อมาจากป่ามาเห็นพระพวกนี้จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทอง ท่านก็บอกว่าเนี่ยหยุดซะพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ พระกลุ่มนั้นเยอะกว่าพระอรหันต์พระอรหันต์มีรูปเดียวพระกลุ่มนั้นเยอะ เขาก็เลยพากันขับไล่พระอรหันต์หนีจากวัดเขา มันก็มีในการทำสังคายนานั่นคือเรื่องมันต่อมามีแต่พระอรหันต์ที่เป็นผู้ทำสังคายนา
ครับ ครับ
ถ้าหลวงปู่ชนิดที่บอกว่าหลบเขาก็แสดงว่าหลวงปู่ไม่ใช่ลูกพระเจ้านะ
ครับ
เพียงแต่ความสามัคคีเท่านั้นเมื่อเขาไม่สนใจ เมื่อเขาจะหาเรื่องเราเราก็นิ่งเพราะเราไม่ใช่ผู้ที่ไปด่ากัน เราพูดว่าความสามัคคีแค่นั้น
ครับ
พวกเธอไม่ชอบความสามัคคีก็จบซะ
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
แล้วก็ดูพระรูปอื่นว่าท่านเป็นพระเป็นสมณะแท้หรือไม่ จะต้องมี เข้าใจไหมลูกต้องมีหรอก อย่าบอกว่าไม่มีพระดีทั้งหมดเหมือนในสมัยที่หลวงปู่บรรพชาใหม่ๆนะมันเป็นความคิดที่ผิด ไม่มีพระดีหรอกเอาก็เราเป็นพระหรือเป็นอะไร มันก็ต้องเป็นการประมาทตัวเองด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับ
นั่นแหละมันต้องมีพระดี นั่นแหละ เราตอนแรกนี่ไม่ได้คิดนะพระในโลกมนุษย์ สิ่งที่บริสุทธิ์ นั่นแหละเราจะบวชนี่ก็ตรงต่อพระนิพพานจะไปแสดงอาบัติกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่เมืองพระนิพพานดูที่จิต
อ๋อครับ
เขาลบขนาดไหนเอ้าลูกลองพิจารณาดูที่แค่นี้ที่พวกลูกพวกหลานได้ยินเสียงหลวงปู่เทศนี่ธรรมดาหรอก
ครับ
แต่ความเข้มข้นอยู่ในป่าในเขานั่นเอาออกมานี่ กิเลสเตถีของคนรับไม่ได้หรอก
ครับ
แค่นี้ก็เบาๆแล้วเด็ก นั่นแหละแล้วจะว่าเรานี่ไปประมาทจับจ้องหมู่คณะครูบาอาจารย์อีกโอ้ย